จากอาจารย์เพิ่มไว้ไว้ มาพูดเกี่ยวกับ ฟิสิกส์ของการเดินทางข้ามเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ที่เตรียมมาเนี่ยคือ ก็คือคิดว่าเป็นสำหรับคนทั่วไปประมาณนี้ใช่ไหมครับก็เลยว่าคิดว่าคงจะเป็นการพูดคุยในเชิง เรียกว่าไอเดียคร่าวๆหมายว่าไม่ไม่ได้ลงลึกในเป็น hardcore ในมีสมการอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าเราพยายาม discuss ว่า มันมันมันเป็นยังไงมันมีอะไรบ้างที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าที่เราจะทำได้โดยฟิสิกส์ที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับคืออันนี้ก็เป็น เท่าที่ผมนี่คือคร่าวๆที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางข้ามเวลาเท่าที่ผมหาได้ในอินเทอร์เน็ตมันหาได้อยู่แล้วนะครับคราวนี้เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากมายเลยนะครับใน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 ชีวิตของเราปัจจุบันนี้หมายถึงว่าในท้องตลาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับ จริงๆสำหรับทุกคนนะครับไม่ใช่ไม่เฉพาะนักวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกนะครับ นะคำถาม แล้วอย่างเรื่อง contact นี่เป็นเรื่องที่เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปใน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 การพูดของผมก็จะมีเอามาเชื่อมโยงอีกนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับทำให้เกิดไอเดียเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ Time Machine Looper นี่รู้สึกว่า Looper นี่ซึ่งจะล่าสุดมั้งครับหนังเรื่องนี้ไม่นานเท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจนะครับแต่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่คลาสสิกมาก Star Trek นะครับคือเรื่องนี้นะครับมันเป็นเป็นหนังที่ ที่เขาเรียกว่าทำให้มันเกิดเขาเรียกว่าแรงแรงบันดาลใจในการหลายๆอย่างเกี่ยวกับ science fiction แล้วมันทำให้เกิดเป็นเป็นจริงได้นะครับนะอย่างเช่น วิธี teleportation ก็มีในเรื่องนี้ใช่ไหมครับเดินทางข้ามเวลาอะไรเงี้ยไอ้นะ drive warp อะไรเงี้ยพวกนี้นะครับหมายถึงว่าอะไรพวกนี้ก็มาจากหนังเรื่องนี้ส่วนใหญ่นะครับแล้วจากนั้นเนี่ย พอพอคนเสนอมาปุ๊บนักฟิสิกส์ก็ลองมาคิดดูว่ามันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ อ่าคราวนี้นะครับคำถามนะครับที่ผมเกิดขึ้นในใจนะครับ ตอนผมได้รับโจทย์ก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเราถึงสนใจ จะเดินทางท่องไปในกาลเวลาอย่างผมเนี่ยนะครับ เพิ่งไปเที่ยวมานะครับอันนี้อันนี้ผาแต้มไม่รู้ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าผมไปดูผมก็เกิดคำถามเฮ้ย อันนี้มันคนเหรออะไรเงี้ยนะครับ ไม่รู้นะเขาอาจจะวิเคราะห์ว่าเขาเป็นคนเนี่ยเห็นไหมครับรูปรูป อันนี้เขาบอกเป็นคนสักอย่างนะผมเข้าใจไม่ผิดอันนี้บอกเป็นปลาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ ไม่รู้ว่าผมงงผมดูไม่ออกนะครับผมก็เลยเฮ้ยน่าสนใจว่าจริงถ้าผมเดินทางย้อนเวลาไปได้เงี้ย ผมก็จะไปดูที่ว่าเฮ้ย ใครใครเป็นคนวาดใช่ไหมครับนั่นคือสิ่งที่มันถ้ามุดผมทำได้ผมก็จะเดินทางกลับไปเฮ้ยใครเป็นคนวาดแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่มนุษย์ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับเพราะดูรูปร่างแล้วเนี่ยมนุษย์โบราณเนี่ยไม่น่าจะมีหมวกทรงสูงอะไรประมาณนี้นะครับมันดูเป็นแบบได้แล้วอันนี้อาจจะเป็น อันนี้ผมมั่วนะครับอะไรนะแหล่งกำเนิดโฟตอนกันเนี่ยมันยึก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 อะไรเงี้ยมั่วไปผมผมตีความผมเองนะครับแบบว่าเออมันดูน่าสนใจครับว่าจริงๆแล้วมันใครเป็นคนวาดจะไม่ใช่ไม่ใช่มนุษย์ก็ได้อาจจะเป็นเขาเรียกว่ามันมนุษย์จากดาวโพ้นไหนก็ไม่รู้ที่มันเขาย้อนเวลากลับมาก็ได้จริงอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนวาดอะไรอย่างนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้ผมไปเที่ยวปราสาทอีกอันหนึ่งข้างบนนี้เรียกว่าปราสาทอะไรนะครับ อ่าพนมรุ้งนะผมก็ลงมานี้ครับผมเดินไปผมเห็นมุมนี้โหสวยมากครับผมก็เลยถ่ายรูปมาผมก็เฮ้ย น่าสนใจว่าจริงๆแล้วอยากถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เราก็ไปดูเฮ้ย เขาสร้างยังไงทำไมเขามีแรงบันดาลใจสร้างทำไมต้องมีหัวพญานาคอะไรเงี้ยว่านไปนะครับหรือว่าจริงๆแล้วอีกเหตุผลหนึ่งอย่างเช่นถ้าสมมติผมเดินทางไปในอนาคตได้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับปัจจุบันนี้มันมีโรคหลายอย่างที่ เรายังรักษาไม่หายใช่ไหมครับแล้วเราคิดว่าเฮ้ยถ้าในอนาคตมันอาจจะมียาที่ สามารถรักษาโรคที่มันหายในปัจจุบันได้เนี่ยสมมุติถ้าผมเดินทางไปได้ผมก็เดินทางไปเอายาพวกนั้นกลับมาใช่ไหมครับ ก็มารักษาคนในปัจจุบันประมาณนี้ใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นก็เรียกว่าเป็นความคาดหวังอย่างหนึ่งที่เราสนใจในการเดินทางไปในอนาคต แล้วก็เอาบางสิ่งอย่างๆกลับมาใช้ในปัจจุบันหรือเราเดินทางกลับไปในอดีตไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรมันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ฮิตเลอร์ตายยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่านะครับคำถามต่อมาที่ผมมีในใจนะครับหลังจากที่ผมได้โจทย์นะครับผมก็เฮ้ย แล้วจริงๆเนี่ยนิยามของเวลาคืออะไรครับ คือผมก็มานั่งถามตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้ว เวลาที่เราเข้าใจเนี่ยมันมันคืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจคำว่าเวลาไหมครับว่าเวลา ในความเข้าใจของเราอะไรเงี้ยมันคืออะไรมีใครมีใครจะแชร์ความเห็นตรงนี้ไหมครับว่าเวลาในความเข้าใจเราเนี่ยมันมีนิยามยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่า ตอนเด็กผมเข้าใจว่าเวลาคือนาฬิกาผมมีนาฬิกาเนี้ยเวลามันอยู่นี้มันหมุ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 นไปเลยครับหมดแล้วหนึ่งวันนี่คือเวลาของผมอะไรเงี้ยครับแต่โตมาผมก็เฮ้ยเวลามัน ไม่มันไม่ใช่อย่างนี้นะครับเวลาไม่คอยใครอะไรเงี้ยครับก็ได้อีกนิยามหนึ่งนะครับอยากทำอะไรต้องรีบทำอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> เวลาไม่ อ่ามีใครมีใครเสนอไอเดียไหมครับเวลาคืออะไรอะไรเงี้ยนะครับ อ่าครับ ในความหมายของซันหมายถึงว่าเวลานี้เป็นตัวบ่งบอกเหตุการณ์ใช่ไหมครับถูกไหมอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต กำลังที่เรากำลังเผชิญอยู่แล้วมันกำลังจะไปในอนาคตอย่างนี้ใช่ไหมครับเนาะประมาณนี้นั่นคือ เวลาใน perception ของเราใช่ไหมครับอีกอย่างหนึ่งที่ที่นักฟิสิกส์เขานิยามกันก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น cosmological arrow of time ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย คำว่านิยามของเวลาเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากจุดกำเนิดของจักรวาลนะครับหมายถึงว่าจุดกำเนิดจักรวาลมันเริ่มจาก Big Bang ครับคือก่อนหน้า Big Bang เนี่ยคือเราไม่นิยามเลยว่าเวลาคืออะไรพอ Big Bang เกิดขึ้นปุ๊บเราก็บอกว่าเนี่ยคือจุดเรานับหนึ่งนะครับแล้วมันก็จักรวาลเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าเวลามันก็คือ พัฒนาไปตามมีทิศทางการของการพัฒนาของไอ้นี่ครับจักรวาลนะครับตามรูปที่ผมให้ที่เป็นบิ๊กแบงนะครับก็มันก็เกิดขึ้นเราก็นับจริงๆเลยเรื่องเรื่องนี้ก็จะมีเขาเรียกว่านักฟิสิกส์ก็ทำการศึกษากันอย่างล้นหลามนะครับเกี่ยวกับพวกนะไอ้เขาเรียกสถานะเริ่มต้นของจักรวาลเวลามันขยายตัวตรงยิ่งยิ่งบริเวณนี้เป็นเรื่องที่กำลังเป็น hot issue ในปัจจุบันมาก จริงๆแล้วอันอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นแบบ thermodynamics นะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆหมายถึงว่าระบบจะมีการพัฒนาการไปในในสิ่งที่มันทำให้เกิดความยุ่งยุ่งเหยิงมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ยระบบผมผมมีแผ่นอันนี้กั้นอยู่ครับ ไออนุภาคผมก็อยู่ในนี้ใช่ไหมครับมันก็เหมือนมีความเป็นระเบียบมากหน่อยเพราะมันเหมือนโดนกักอยู่แค่แค่ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับพอเวลาผ่านไปผมเอานี้ออก มันก็จะฟุ้งกระจายไปครับความยุ่งเหยิงมันจะเยอะเยอะมากขึ้น แล้วเนี่ยก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วคือทิศทางของเวลาก็คือมีทิศเริ่มจากทางนี้ไปทางนี้ก็คือจากที่มีระเบียบเยอะ ไปเป็นระเบียบน้อยอะไรประมาณนั้นภาพคร่าวๆนะครับ แล้วเราก็ไม่มีทางที่จะอยู่ดีเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยมันจะน้ำเนี่ยมันจะกลับมาเป็นน้ำแข็งโดยโดยตัวมันเองเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ ถูกไหมครับนอกจากว่าเราจะไปจับไปใส่ตู้เย็นนะครับถูกไหม นะครับเราจับใส่ตู้เย็นปุ๊บมันก็เป็นน้ำแข็ง การที่เราจับไปใส่ตู้เย็นเราทำงานนะครับเราทำ something ให้กับระบบใช่ไหมครับนะมันก็เลยกลับไปเป็นน้ำแข็งได้ผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมควรจะต้องพูดให้ให้คร่าวๆคือมุมมองของเวลา ที่มันแตกต่างกันระหว่างของนิวตันกับของไอน์สไตน์อย่างนี้นะครับถูกไหมครับสองสองเจ้าพ่อยักษ์ใหญ่นะครับ ในมุมมองของนิวตันนะครับ เวลาเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น absolute นะครับ คือมันจะมีคำว่ามันจะเป็น global time นะครับ อะไรเงี้ยนะคือเวลาทุกๆคนคือเป็นเวลาอันเดียวกันนะครับ อย่างเช่น ยังไงอะหมายถึงว่าคือเวลาอย่างที่ผมเขียนภาษาอังกฤษมานะครับ เวลามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ content ของของของ space หรือ universe ที่เราพิจารณานะครับ ไม่ว่าตรงไหนเวลามันก็คืออันเดียวกัน ไม่ไม่ขึ้นอยู่ว่า observer จะยังไงจะเคลื่อนที่จะหยุดนิ่งจะอะไรอย่างนี้นะครับ คือนั่นคือมุมมองของนิวตันนะครับ คือทุกคนมีเวลาอันเดียวกันนะครับ ประมาณนั้น คราวนี้ ในทางกลับกันนะครับ มุมมองของไอน์สไตน์เนี่ยเป็นมุมมองที่แตกต่างคือเวลาเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้สังเกตก็คือมันจะใช้คำว่าอะไรนะภาษาไทยคือสัมพัทธ์ใช่ไหมภาษาอังกฤษคือมัน relative มันสัมพัทธ์มันสัมพัทธ์กันว่าง่ายๆนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้สังเกตนะครับ คือก็ประมาณว่าตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างนี้นะครับ ก็คือ ผมไปเอาการ์ตูนมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้สมมติว่ามียานอวกาศคนอันหนึ่งนะครับ น้องซันนะครับ นั่งอยู่นี่นะซันใช่ไหมนะครับนะครับ <laughs> นั่งอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็สังเกตว่าเปิดไฟปึ้งนะครับ ให้มันมีเขาเรียกอนุภาคของแสงคือโฟตอนนะครับวิ่งไปออกไปทางซ้ายทางขวาก็มีประตูนะครับ อยู่ทางหัวเรือกับท้ายเรือนะครับถูกไหมน้องซันเนี่ยนั่งอยู่บนเรือนี้เรือนี้ก็เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วของน้องซันก็สังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยอนุภาคของแสงหรือโฟตอนเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปถึงทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยเท่ากันนะครับถูกไหมพร้อม ๆ กันว่าง่ายๆในขณะที่สมมุติผมเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้อยู่บนพื้นโลกสักที่หนึ่งหยุดนิ่งเทียบกับไอ้นี่นะนี่เคลื่อนที่ผ่านผมด้วยความเร็วคงที่ ผมจะเห็นว่าผมจะเห็น ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแตกต่างจากที่ซันเห็นใช่ไหมครับบนนี้นะครับ ใครใครบอกผมได้มั้งว่าผมจะเห็นต่างจากน้องซันที่อยู่บนยานยังไงน้องซันรู้ไหมว่าผมจะเห็นยังไงครับยังครับยังยังไม่ถึงตรงนั้นครับ <laughs> ผมผมจะเห็นว่าโฟตอนตัวไหนถึงอันไหนก่อนแค่นั้นแหละครับหมายถึงว่ายังไงครับถ้าผมยืนยืนยืนอยู่บนพื้นอะไรเงี้ยครับ ถึงข้างหลังก่อนใช่ไหมครับก่อนที่ถึงข้างหน้าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนถ้ามุมมองผมเนี่ยคือไอเนี่ยไอโฟตอนตัวนี้นะมันวิ่งเข้าหาประตูข้างหลังซึ่งมันวิ่งเข้าหากันเนาะมันก็จะถึงขณะไอโฟตอนนี้มันต้องวิ่งตามประตูตัวนี้ใช่ไหมครับมันก็ต้องมันจะถึงไม่เท่ากันว่าง่ายๆในมุมมองกรณีมันก็จะ มันก็เป็นเหตุผลมันอะไรนะมันเป็นเหตุผลหนึ่งเนื่องจากว่าไอน์สไตน์มองว่าจริงๆแล้วแสงเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ใช่ไหมครับประมาณนั้นแล้วมันก็จะพาไปถึงไอ้นี่ครับ นะการยืดออกของเวลานะครับในแต่ละผู้สังเกตเนี่ยมันเวลา มันไม่เท่ากันว่าง่ายนะครับ